สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RIDE TO SKY ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตสุดหรู ที่ถูกออกแบบมาเพื่อกลุ่มลูกค้าระดับ VIP โดยเฉพาะนั่นก็คือ Sukhoi Superjet 100 VIP ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นพิเศษของเครื่องบินโดยสารรุ่น Superjet 100 จากประเทศรัสเซียที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งภายในและภายนอก เพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายและความหรูหราในระดับสูงสุด เครื่องบินลำนี้พัฒนาโดยบริษัทสุคอยซีวิลแอร์คราฟต์ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตอากาศยานที่มีชื่อเสียงของรัสเซีย โดย Sukhoi Superjet 100 เดิมทีถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินโดยสารขนาดเล็ก ที่สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ประมาณ 87-108 คน แต่สำหรับเวอร์ชัน VIP ได้มีการปรับเปลี่ยนภายในทั้งหมด เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้าระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศนักธุรกิจระดับโลก หรือบุคคลสำคัญที่ต้องการความเป็นส่วนตัวและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านดีไซน์ภายนอกเครื่องบินรุ่น VIP นี้ยังคงรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ของ Superjet 100 ไม่ว่าจะเป็นปีกที่ออกแบบให้มีสมรรถนะสูง การจัดวางเครื่องยนต์แบบใต้ปีก และโครงสร้างที่มีน้ำหนักเบาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน ตัวเครื่องมีความยาวประมาณ 30 เมตร และปีกกว้างราว 28 เมตร สามารถบินได้ระยะทางประมาณ 4,500 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการบินในระยะกลางซึ่งครอบคลุมเส้นทางภายในประเทศและเส้นทางระหว่างประเทศในภูมิภาคได้อย่างดี แต่สิ่งที่ทำให้ Superjet 100 VIP โดดเด่นเหนือกว่ารุ่นปกติก็คือการตกแต่งภายในที่หรูหราเหนือระดับ ภายในเครื่องถูกออกแบบโดยบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านตกแต่งอากาศยานระดับโลก ซึ่งใช้วัสดุเกรดพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ไม้ธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งวัสดุตกแต่งที่มีการเคลือบทองคำในบางจุด ที่นั่งแบบ VIP สามารถปรับเอนนอนได้อย่างเต็มที่ พร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติสำหรับแสงไฟ อุณหภูมิ และระบบความบันเทิงส่วนตัว ภายในแบ่งออกเป็นหลายโซนไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมขนาดเล็ก ที่สามารถใช้ในการตัดสินใจทางธุรกิจขณะอยู่บนฟ้า ห้องพักผ่อนส่วนตัวพร้อมเตียงนอน ห้องน้ำที่ตกแต่งอย่างหรูหราพร้อมฝักบัวอาบน้ำและห้องรับแขกที่มีโซฟานุ่มขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่สำหรับพบปะ สนทนาหรือแม้แต่รับประทานอาหารอย่างเป็นส่วนตัว ระบบเสียงและแสงภายในเครื่องบินลำนี้ยังได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่ผ่อนคลาย มีระบบเสียงแบบ surround ที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ส่วนตัวได้ และยังมีหน้าจอส่วนตัวขนาดใหญ่ที่สามารถใช้สำหรับการประชุมทางวิดีโอหรือดูหนังฟังเพลงตามความชอบ ในส่วนของห้องนักบินเครื่องบินลำนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยที่สุดในรุ่นเดียวกัน โดยใช้ระบบ Fly by Wire ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการควบคุม และยังลดภาระของนักบินระบบเรดาร์นำทางและระบบตรวจจับสภาพอากาศที่แม่นยำ ช่วยให้สามารถบินในสภาพอากาศที่ซับซ้อนได้อย่างปลอดภัย และมีระบบการสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมได้แบบเรียลไทม์ ด้านความปลอดภัย Superjet 100 VIP ได้ผ่านการรับรองจากองค์กรการบินระหว่างประเทศ และมีการติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับไฟไหม้ ระบบออกซิเจนฉุกเฉิน และระบบเบรกแบบอัตโนมัติขณะลงจอด เรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ Superjet 100 VIP สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะต้องการห้องนอนส่วนตัวเพิ่ม หรือโซนรับรองแขกแบบพิเศษลูกค้าสามารถเลือกวัสดุตกแต่งสีสันการจัดวางเฟอร์นิเจอร์รวมถึงเทคโนโลยีภายในเครื่องบินได้อย่างอิสระ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นที่นิยมในหมู่บุคคลระดับสูงทั่วโลก ลูกค้าหลักของ Superjet 100 VIP มีทั้งรัฐบาลหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและนักธุรกิจในรัสเซียตะวันออกกลางและประเทศในเอเชียบางแห่งโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่ต้องการเครื่องบินเจ็ตขนาดกลางที่ให้ความเป็นส่วนตัวสูง แต่ยังสามารถบินได้ในระยะทางที่ครอบคลุมหลากหลายเส้นทาง แม้ว่า Superjet 100 จะเป็นเครื่องบินจากรัสเซียที่ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับ Boeing หรือ Airbus ในตลาดโลกแต่เวอร์ชัน VIP ของเครื่องบินลำนี้กลับสามารถสร้างความประทับใจให้กับกลุ่มลูกค้าระดับสูงได้อย่างชัดเจน เพราะให้ความคุ้มค่าในด้านราคา เทคโนโลยีและความสามารถในการปรับแต่งที่สูงมาก ด้วยราคาที่อยู่ในช่วงประมาณ 50-60 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับการตกแต่งภายในและอุปกรณ์ที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวในระดับเดียวกันจากผู้ผลิตรายอื่น ที่อาจมีราคาสูงกว่านี้หลายสิบล้านดอลลาร์ สรุปแล้ว Sukhoi Superjet 100 VIP คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับใครก็ตามที่ต้องการเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่มีความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเพื่อใช้ในภารกิจทางธุรกิจ การเดินทางส่วนตัว หรือแม้แต่การรับรองแขกคนสำคัญ เครื่องบินลำนี้ก็พร้อมตอบสนองทุกความต้องการได้อย่างลงตัว หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RIDE TO SKY เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีเกี่ยวกับโลกแห่งการบินเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ